นี่เอ้ย เล็บ
Let's go.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mungkorn online นะครับ วันนี้ก็อาจจะมาอีกมุมหนึ่งนะครับ โดยวันนี้ มารีวิวนะครับ ลองทำเพลงครั้งแรกนะครับ พอดีไปสอนน้องขับรถนะครับ แล้วก็ น้องชวนทำเพลงนะครับ เพราะว่าน้องเขาชอบทำเพลงเป็นงานอดิเรกนะครับ เราก็เลยอยากลองบ้างนะครับ ก็ให้น้องสอนนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ ให้น้องช่วยนิดๆหน่อยๆนะครับ อาจจะไม่หน่อยนะครับ ช่วยเกือบทั้งเพลงนะฮะ ซึ่ง ผมก็ ทำเนื้อร้องนะครับ แล้วก็ เกริ่นลายดนตรีนะครับที่อยากได้นะครับ แล้วก็ให้น้องเนี่ยเขาช่วยเกลาเป็นเพลงให้นะครับ แล้วก็มาเสริมอีกนิดหน่อยนะครับ ก็สิ่งที่ผมใช้ทำเพลงนะครับ ก็จะมีเว็บ ชื่อว่า BandLab นะครับ ซึ่ง มีในแอปพลิเคชันด้วยนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน iOS หรือว่า Android ได้เลยนะครับ ตัวมิกเซอร์นี่นะครับผมเอามา scratch เพิ่มแล้วก็ mix ในส่วนที่ผมทำใน BandLab ไม่เป็นอีกนิดหน่อยนะครับ ซึ่ง บางทีเนี่ย BandLab นะครับ ก็อาจจะจบในโปรแกรมเดียวเลยก็ได้นะครับ โอเคครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นไมค์ตัวเล็กแบบนี้เลยนะครับ ของ Boya นะครับ ซึ่งเสียงก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ เสียงค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ หรือว่าใครจะใช้ตัวใหญ่หน่อยแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ย มันต่อกล้องได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ ใช้กล้องใหญ่นะครับทำพวกคลิปวิดีโออะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ จะใช้ไมค์อย่างนี้ก็ได้ อันนี้ของ Boya เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เนื้อร้อง พอดี ช่วงนั้นนะครับ คิดมาสดๆเลยนะครับ เฮีย พี่ผมนะครับ พอดีไปจ่ายค่าอะไรมาไม่รู้นะครับ เราทิ้งใบเสร็จไว้นะฮะ ก็เลย ไม่มีกระดาษจดพอดีนะฮะ เอา กระดาษมาเขียนนะฮะ กระดาษใบเสร็จของเฮีย มาเขียน พวกเนื้อร้องนะครับ ก็ลายมือจะยุ่งๆหน่อย อันนี้ก็ยังไม่ได้แก้นะครับ ซึ่ง พอแก้แล้วก็โอเคขึ้นครับ อันนี้พอร้องไปแล้วเนี่ย มันไม่ตรงกับทำนองนะครับ มันก็จะคล่อมคีย์บ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็คล่อมจังหวะบ้างนะครับ ก็เลยต้องปรับแก้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เพลงที่แต่งนะครับ มันก็เป็นแนวง่าย ๆนะครับ เพราะว่า ไม่เคยแต่งเพลงนะครับ ไม่เคยทำเพลงเลย แล้วก็ ลองทำจีบสาวนะครับ ก็คือจีบเมียนี่แหละ จีบภรรยานะฮะ ว่าไม่เคยทำเพลงจีบแฟนเลย ก็ ปีนี้นะครับยังไม่มีอะไรให้เป็นของขวัญวันเกิดก็เลย เอาเพลงนี้นะฮะที่ทำมาเนี่ยยกให้เป็นของขวัญวันเกิดนะครับ ก็อาจจะมีการถ่ายวิดีโอนิดๆหน่อยๆนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ก็จะทำเป็น MV ไปด้วย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอัดจอนะครับ ไล่ไทม์ไลน์ให้ดูแล้วก็เดี๋ยวอัดเสียงไปด้วยนะครับ
และนี่ก็เป็นหน้าตาของ BandLab นะครับ ซึ่งผมใช้หัดทำเพลงนะครับ ก็เป็นเพลงแรกนะครับที่ได้ลองทำแบบจริงๆจังๆนะครับ แต่ว่าให้น้องช่วยนะครับ ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ อันนี้เป็น detail นะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนแรกไม่คิดจะทำคลิปนะฮะแต่ว่าไหนๆก็ทำมาหลายวันแล้วนะครับ เนี่ยตั้งแต่ 29 เดือนที่แล้วนะฮะ มันสามารถดูได้ไหมเอ่ย นี่มันเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ ซึ่งกดเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เราสามารถเซฟแล้วก็เปิดเป็นช่วงเวลาได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราจะสามารถใส่เครื่องดนตรีแบบต่างๆได้นะครับ แล้วก็กด add track ได้นะครับแล้วมันจะมีการให้ใส่เครื่องดนตรีแบบต่างๆนะครับ ตั้งแต่ตัวเปียโนคีย์บอร์ด กลองนะครับกีตาร์เบส หรือว่าเราจะสามารถอัดเสียงแล้วใส่เข้าไปก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมได้ลองทำนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ซึ่งเราสามารถปรับตัวโน้ตตัวอะไรอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ปรับความยาวเวลาเรากดไม่ทันได้นะครับ เวลาอัดเราก็สมมุติผมจะอัดตรงนี้ปึ๊บอันนี้ก็จะเป็นตัวเมโทรนอมตามจังหวะนะครับ เราสามารถกำหนดความเร็วเพลงได้ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยผมกำหนดความเร็วไว้ที่ 110 นะครับ ก็เวลาอัดก็กดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ใส่คีย์บอร์ดเข้าไปเลย แต่ว่าถ้ายังไม่อัดนะครับ เราก็สามารถกดหยุดกดเล่นฟังใหม่ได้นะครับตรงนี้ของเครื่องมือนี้นะครับ เราสามารถดูได้นะครับว่าเราจะเอาเสียงดนตรีอะไรนะครับ ซึ่งเราสามารถลองเล่นกดเล่นดูได้นะครับว่าเสียงดนตรีแต่ละแบบนะครับ มันจะเป็นลักษณะเสียงแบบไหนนะครับ แล้วเราก็กดคีย์ได้เลยนะครับตรงตัวนี้มันจะมีคีย์ย่อยนะครับ อย่างอันนี้ก็ A S D F ก็คือตามคีย์บอร์ดของเราเลยนะครับ ซึ่งพออัดแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นลักษณะนี้ กดปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้ออกมานะฮะ ซึ่งเราสามารถทวนได้นะครับว่าที่เราอัดมันจะลักษณะแบบไหนนะครับ ก็ลองเล่นดู ประมาณนี้นะครับ กลองนะฮะ เราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ add ลายกลอง กลองเราสามารถดูได้หลายแบบนะครับในส่วนนี้ ซึ่งเราก็กำหนดชุดได้นะครับว่า Pattern A จะเป็นกลองแบบไหนนะครับ Pattern B แบบไหน C แบบไหน D แบบไหน E F อะไรอย่างนี้นะฮะ อย่างอันนี้ Pattern A ที่เซตไว้นะครับ B เวลาจะ add ใหม่นะครับ ก็ลองกดดู pattern ใหม่นะครับ มันยังว่างอยู่ มันมีตำแหน่งอะไรนะครับ เราอยากใส่อะไรเข้าไปนะครับ เราก็สามารถ mark ได้เลย อันนี้เสียงปรบมือ เสียง snare ประมาณนี้นะครับ เสียงกระเดื่อง อะไรประมาณนี้นะครับ เสียงฉาบ hi-hat นะครับ เราก็ลองใส่ไปดูนะครับ แล้วก็กด play ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะ add ก็กด add เข้าไปนะฮะ ถ้า add แล้วมันไม่ตรงกับ loop หรือจังหวะนะครับ เราสามารถเลื่อนได้ประมาณนี้ แล้วเราก็อยากจะเติมอยากจะเสริมอะไรนะครับ เราไปที่ add track แล้วก็อยากจะเสริม line bass อย่างนี้ เราก็เอาเบสมาอัดได้นะครับ เราก็สามารถใส่เอฟเฟกต์ให้กับเบสของเรานะฮะ อย่างเหมือนตัว instrument นี่เราก็ใส่เอฟเฟกต์ได้เช่นกันนะครับ เข้าไปที่เอฟเฟกต์มันก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกนะครับ เสริมจากตัวโน้ตของเรานะครับ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็เรามีไฟล์เสียงอยู่นะครับ เราจะลากลงมาใส่ได้เลยเช่นกันครับผม โอเค วันแรกนะครับที่ผมทำเนี่ยมันก็จะงงๆหน่อยนะครับ แล้วก็ให้น้องลองเรียงดนตรีดูนะครับ ซึ่งน้องก็ยังไม่ได้เรียงอะไรมากนะครับ ในตรงนี้ น้องก็ให้ลองหาเนื้อร้องนะครับ คิดเนื้อร้องมาก่อนนะครับ น้องจะได้ทำลายดนตรีให้มัน smooth นะครับ ให้มันสัมพันธ์กันนะครับ รวมถึงลายกลองลายอะไรอย่างนี้ ผมก็ให้น้องช่วยนะฮะ แต่ว่าคีย์ดนตรีหลักๆนะครับ ก็เกริ่นกับน้องไปนะครับ ว่าอยากได้ประมาณไหนลองไปดูไทม์ไลน์ช่วงหลังๆนะครับอันนี้วันที่1ละ ของอันนี้นะครับก็ดูภาคดนตรีหลายๆอย่างนะครับ ก็เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นนะครับ ก็จะได้จบ ท่อนแรกมานะครับ เหลือ ผมเริ่มอัดเนื้อร้องคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็เนื้อร้องยังไม่ได้แก้นะครับ แต่ว่า ลองใส่เข้ามาให้ น้องได้ปรับคีย์หรือว่าได้เพิ่ม ลายดนตรีเข้าไปนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างใกล้เคียงกับในหัวที่คิดเลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่น้องเขาก็ยังไม่เก็ตนะครับ แล้วก็เขาไม่ได้ถนัดเพลงแนวที่ผมทำนะครับ เขาก็จะ เกริ่นๆได้ประมาณว่าให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ที่เราต้องการลักษณะก็จะประมาณนี้
เราเจอกันวันนั้นก็ไม่คิดและก็
โอเคครับก็จะเห็นว่ายังไม่ได้มีการปรับอะไรเลยนะครับ แล้วก็ คีย์เนี่ยเนื้อร้องนะครับที่ผมลองร้องเนี่ย ร้องไปร้องมานะครับ ไม่ตรงกับทำนองนะครับ ผมก็ต้องมาร้องใหม่แล้วก็ให้มันตรงกับลาย ก็ให้เปิดตัว metronome ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ข้างๆความเร็วเพลงนะครับ มันจะเป็นตึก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 ก็คือเป็นเสียง metronome นะครับ ก็คือเป็นตัวช่วยเคาะจังหวะนะครับ ก็เริ่มเป็นเพลงนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ หลังจากนั้นนะฮะ เดี๋ยวดู Project Detail นะครับ หลังจากนั้นก็จบที่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มันก็จะมี โปรเจกต์นะครับ น้องเขาไปเซฟแล้วก็เอาไว้ที่ ของ โปรไฟล์น้องเขาเองนะครับ เดี๋ยวลัดไปที่โปรเจกต์ที่ผมคิดว่าน่าจะโอเคเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า อธิบายแค่ประมาณนี้นะครับ แล้วเวลามันกินมาถึง 10 นาทีเลย ในส่วนนี้นะครับก็จะขอลัดไปที่โปรเจกต์ที่ทำกับน้องเลยนะครับ เพราะว่า แค่เมื่อกี้นะครับ ก็กินเวลาไปเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะเบื่อกันก่อน ซึ่งเวลาดาวน์โหลดนะครับ เราดาวน์โหลด ตามไทม์ไลน์ได้เลยนะครับ เผื่อเราไม่ต้องการเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดเวอร์ชันก่อนหน้ามาก่อนได้นะครับ ซึ่งปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างๆปุ่มแชร์ แล้วก็ หรือว่าดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บนี่มันก็จะขึ้นมาว่าเราจะดาวน์โหลดไฟล์อะไรนะครับ ก็สามารถเลือกดูได้นะครับ ก็จะมีขนาดที่แตกต่างกัน แล้วก็คุณภาพเสียงที่แตกต่างกันครับ ส่วนจะเข้าไปแก้โปรเจกต์นะครับ ก็ไปที่สตูดิโอเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบร้อยแล้วนะครับ สมบูรณ์หลายๆอย่าง เดี๋ยวจะลองเปิดกันดูนะครับว่า เพลงที่ทำมานะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ
ตั้งแต่เราเจอกันวันนั้น ก็ไม่คิดและก็ไม่ฝัน ว่าจะนำเรื่องราวเหล่านั้นเอามา
โอเคครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเสียงตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นท่อนๆนะครับ เนื่องจากอันนี้เนี่ยผมร้องทีเดียวนะครับ แล้วก็ พอ เราร้องแล้วเราใช้ไมค์ธรรมดานะครับ ซึ่งเราเนี่ยไม่ใช่นักร้องอาชีพ เวลาเราร้องเนี่ย ช่วงที่เราจะเปลี่ยนประโยคเนี่ยเรามักจะหายใจนะครับ สูดลมหายใจเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ออกมานะครับ ซึ่งเสียงช่วงนี้นะครับ ที่ตัดออกไปเนี่ยจะเป็นเสียงที่เราหายใจครับจะเป็น <laughs> ประมาณนี้นะครับ เราก็ตัดออกนะฮะ เพื่อให้เพลงเนี่ยมันดูเคลียร์ยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวเอฟเฟกต์นะครับ ตรงนี้ก็ใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมเข้ามานะครับนี่เราจะเป็นการแต่งเสียงรูปแบบต่างๆนะครับ ใส่ดี delay นะครับ ประมาณนี้ ก็ ทำให้เสียงเนี่ยมันดู โอเคมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวเสียงพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็คืออัดมานะครับ แล้วก็ เอาใส่ คือลากจากคอมนะครับ อัดมาแล้วก็ลากจากคอมเนี่ยใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ เหมือนลายแรปนะครับ แล้วก็ พวกการ scratch แผ่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็ scratch อัดเสียง scratch มานะครับ ก็เป็น scratch ท่าง่ายนะครับ แล้วก็โยนใส่เข้ามาในเพลงเลยนะครับ เรื่องลายดนตรีนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือส่วนตัวผมให้น้องช่วยเกลานะครับ ก็คือบอกแค่เมโลดี้หลักๆนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็บอกน้องเขาว่า หาลายดนตรีเสริมนะครับ สัก 2-3 อย่างนะครับ น้องเขาก็จัดเต็มมาให้เลยนะครับ ใกล้เคียงกับในหัวที่เราคิดมาก ซึ่ง น้องเขานะครับไม่ได้ จะบอกว่าไงไม่ได้ฟังเพลงแนวที่ผมฟังเท่าไหร่นะครับส่วนตัวผมจะไปทางฮิปฮอปโซล R&B นะครับก็จะมีเอื้อนๆหน่อยนะครับมีติดแรปบ้างนิดๆนะครับก็พยายามสื่อสารกันให้ เพลงออกมาในทางเดียวกันนะครับก็ได้เท่านี้ผมถือว่าพอใจมากนะครับโอเค
สำหรับการ scratch แผ่นนะครับ ก็จะเล่นท่าง่ายๆ 2-3 ท่านะครับ แล้วก็เอามาประกอบกันนะครับ ก็เพราะว่าไม่ได้เล่น scratch แผ่นนานนะครับ มือค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนะครับ ท่าที่ใช้ก็จะเป็นท่า baby นะครับ ท่านี้ง่ายๆ แล้วก็ transform นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ท่า grabbing นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะเล่นประมาณนี้ตามจังหวะนะครับ แล้วก็เอามาประกอบกันนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในเพลงอีกทีหนึ่งครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเสริมเนื้อนิดหน่อยนะครับ คำนี้ ก็จะให้ scratch เข้าเพลงนะครับ แล้วก็เป็น echo อีกทีนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีการเติมนะครับ ส่วนของท้ายเพลงนะครับ ให้มันมี Echo เพิ่มนะครับ เราก็จะใส่เอฟเฟกต์เพิ่ม ประมาณนี้ ลืมไป เอาใหม่ <laughs> ดันไปกดเอฟเฟกต์ก่อนนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ค่อย fade แบบนี้ ประมาณนี้ครับ ส่วนของมิกเซอร์เนี่ย ถ้าไม่มีเราก็ใช้แต่ BandLab ก็ได้นะครับ แต่อันนี้มีมิกเซอร์นะครับ มี DJ Controller ก็อยากจะใช้มันให้เป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่า แทบไม่ได้จับเลยปีนึงจับประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ ตัวนี้ประมาณว่าอยากเล่นอยาก mix เพลงจริงๆนะครับ ก็ เลยเอามาจับกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ
มันมีความ
อะไร
<laughs>
นี่นะครับ ฟังแล้วก็นะฟังแล้วก็หัว
So you can let me flirt
นี่เอ้ย แล้ว
ใช่ผมได้ลองเดท ขอให้คุณอย่าเพิ่ง fade มาตามนัดไม่เคย late จะไม่ดุไม่ว่าไม่ negative
คอมจังหวะ
คอมเหรอ
แรปเหมือนคอมเลย เอ้ย ชอบ ไอ้นี้
Let's go.